สวัสดีเจ้า น้องโอเด็ตเจ็ดสิบนะเจ้าวันนี้เป็นวันดีๆนะเจ้าเป็นวันดี เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่สาวสองพันคันจิโกะนะเจ้าพี่สาวสองพันเนี่ยเป็นทั้งปี้ เป็นทั้งครู เป็นทั้งเปื้อนแล้วก็เป็นคนในครอบครัวตัวเองนะเจ้าเนาะพี่สาวสองพันปีนี้นะเจ้าเนาะเขาบอกว่าละอายุต่อใดเนาะเพราะว่าเปิ้นอายุเยอะแล้วได้เงินผู้สูงอายุแล้วนะเจ้าก็ขออวยพรนะเจ้าเนาะเฮ้อพี่สาวสองพันคันจิโกะนะเจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะเจ้ามีความสุข มีเงินทองไหลมาเทมานะเจ้าที่สำคัญนะเจ้าเนาะวันคล้ายวันเกิดปีนี้ ขอให้แม่มีความสุข มีความ happy ending อย่างทุกสิ่งทุกอย่างนะเจ้าเนาะการงานการเงินความรักทุกอย่างขอให้ประสบความสำเร็จนะเจ้า ก็โอเดตก็ดีใจนะเจ้า ใครที่จะอวยพรวันเกิดพี่สาวสองพันนะเจ้าเนาะช่วยแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะเจ้าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดพี่สาวสองพันคันจิโกะนะเจ้า หรือที่รู้จักกันพี่สาวสองพันนั่นนะเจ้าเนาะพี่สาวสองพันสวัสดีเจ้าอีเนาะนางเป็นหลายอาชีพละบอกว่าจะเป็นนักจัดรายการวิทยุนักร้องศิลปินเน็ตไอดอลยูทูบเบอร์อีเนาะหรือว่าเป็นดาราโซเชียลอีนะเจ้าแล้วแต่คนจะฮ้องกัน แต่สำหรับโอเดตบางเตื้อก็ฮ้อง อีแม่นะเจ้าบางเตื้อฮ้องพี่สาว แม่ครูนะเจ้าบางเตื้อก็อีปี้อีนะเจ้าเนี่ยเท่าอีนะเจ้าแต่เฮาก็ฮักกันแปลงกันนะเจ้าเนาะก็ใครจะอวยพรวันเกิดพี่สาวสองพันนะเจ้าฝากอวยพรวันเกิดที่เพจของน้องโอเดตเจ็ดสิบได้นะเจ้าโอเดตจะได้ไปบอกพี่สาวสองพันนะเจ้าเนาะฮ้องเพลงอย่างน้อยกันละกันนะเจ้าเข้ากับบรรยากาศวันคล้ายวันเกิดของพี่สาวสองพันคันจิโกะนะเจ้า ให้โชคดีสุขีวันเกิด สิ่งประเสริฐได้หวังดังใจ สาวสองพันสิ่งฟันไฟ สุขภาพร่างกายและเงิน อันนี้แต่งคนเดียวนะเพลงแต่งคนเดียวเจ้า ให้ร่ำรวยเงินทองผู้บ่าว มีเรื่องราวมากมายสาวสองพัน มีเงินทองร่ำรวยสุขสันต์ยิ้มทุกวันสดใสเปรมปรี Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to พี่สาวสองพันนะเจ้า หลายคนก็ติดตามพี่สาวสองพันนะเจ้าทุกโซเชียลเลยบอกว่าจะเป็น Facebook เพจ Facebook TikTok YouTube ทุกโซเชียลเลยกันละกันนะเจ้าบอกว่าจะเป็นติดตามน้องเดนนภา ติดตามน้องโอเดตเจ็ดสิบรวมถึงพี่สาวสองพันแม่โคนะเจ้าหรือว่า อ่า แม่โคยังปอไหนอีแม่อีนะเจ้าเนาะอีแม่ อีปี้ญาเท่าก็คือคนเดียวกันนั่นนะเจ้าเนาะแล้วก็ ติดตามพี่ตรงๆติดตามอ่าน้องต้นนะเจ้าก็โอเดตขออนุญาตเป็นตัวแทนของน้องเด่นนภาพี่ตรงๆน้องต้นนะเจ้าเนาะแล้วก็ทุกท่านตัวนะเจ้าอวยพรวันเกิดให้พี่สาวสองพันเนาะพี่สาวสองพันก็ แกเป็นคนอารมณ์ดีอะที่สำคัญพี่สาวพันเป็นนัก create นะเจ้าแล้วก็คำคำหนึ่งที่หนูยังก้องอยู่ในความทรงจำของโอเด็ตครั้งหนึ่งก็ไปออกรายการทีวีด้วยกันช่องเวิร์กพอยต์นะขออ้างอิงป้าน้อยนะเจ้าตอนไปไวทองคำหมอรำฝั่งเพชรเนี่ย อาจารย์สลาคุณวุฒิเนาะที่แต่งเพลงดังๆน่ะเปิ้นบอกว่าพี่สาวสองพันเนี่ย เธอไม่ใช่นักร้องนะสาวสองพันไม่ใช่นักร้องสาวสองพันไม่ใช่คนเสียงดีแต่สาวสองพันคือนักแสดงเพลงเจ้านักแสดงเพลงนี่หมายความว่าใดพี่สาวสองพันมีความสามารถในการอู้เจ้าเนาะมีสาริกาลิ้นทองอ่ะแล้วมีความสามารถในการอู้อู้ฮื้อม่วนอู้อย่างใดฮื้อเปิ้นไข้หัวอู้อย่างใดฮื้อมีสาระอู้อย่างใดมีการเน้นหนักเบานี่โอเด็ตก็เอาเป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตในการประกอบการงานนะเจ้าเนาะเป็นนักแสดงเพลงที่ครูสลาว่านี่คืออย่างใดคือพี่สาวสองพันเนี่ยเป็นนักแสดงเพลงก็คือถ่ายทอดอารมณ์ ผ่านเสียงเพลงแล้วไปมีเรื่องราวให้คนเข้าใจความหมายเพลงเหล่านั้นอีนะเจ้าเนาะ Happy Birthday นะเจ้าสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะเจ้าวันนี้นะเจ้าวันนี้วันคล้ายวันเกิดพี่สาวสองพันเนาะ อายุเท่าใดนั้นไปถามแกคนเดียวกันละกันนะเจ้าเนาะมีความสุขทุกที่วาราตรีการ แสนเบิกบานในหัวใจไม่หม่นหมองเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ล้วนคุ้มครองชนทั้งผอมร่วมยินดีและปีดาวันเกิดมาถึงแล้วสาวสองพันให้สุขสันต์เงินทอง หลากไหลมา มีความสุข ทุกสิ่งอย่าง ตามบัญชาสุขศักดิ์สุขหนักหนาในวันเกิดสาวสองพันเอ่ยเจ้า Happy Birthday พี่สาวสองพันสวัสดีเจ้า